ส้มตำกันครับ
มาดูฝีมือนะฮะ ฝีมือของบาวเบีย
เอาให้เล่นให้เหนื่อยแล้วก็ได้หลับไปเอาลูกมาด้วย
โอ้จิเผ็ดปวดเลยเนี่ย
นะฮะ
มันตำเป็นที่หน่อยๆไหม
เอาเอาทีละหน่อยก็ได้ เพราะว่ามันหลายครกตามเผื่อคนงานด้วยเอ้ยอย่าอีอย่าอีอืย่า
อ ม
เอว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 
ฮะ
เอว
ตำส้มตำทั้งที
กระเด็นเข้าตาค่อยจะ
ต้องตำให้ดี ต้องมีฝีมือแม่นบอ
แสบมือฮะนะ
นั่น
นั่นนะโอ้โหซูมลงไปในครกเลยนะครับ
นี่แหละ
ตอนนี้
ฮะเอาให้เลยบอดีสอน
แม่น
โอ้ อันนี้หัวเชื่อเลยนี่
ฮะปาดอันนี้ต้องสู้อ่าอันนี้ต้องอ่ะเขาเรียกอะไรนะ
เดี๋ยวพี่นัทเอามา
ฮะ พี่พี่นัทฮะเขาเขาเรียกว่าตรงนี้ต้องแบบว่า อ่า เป็นเคล็ดลับในการตำ
รับ
อ๋อเคล็ดลับในการตำมาดูมาดูมาดู
กันมันกระเด็น
อืมนะนะนะงัดทั้งงัดทั้งงัดโอ้ยต้องร้องใส่เพลงนะแม่ปานกเอ้างัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดนี่นะครับ เรามาทำอ่ากิจกรรมนะฮะ ที่บ้านสวนพี่หนูนานะฮะ
ให้ปล่อยเขาเถอะ เขาได้เหนื่อยเขาวิ่งเล่นให้เขาวิ่งวนเสือ
นี่
เอาพี่นี่เพชรอยู่ด้วยเนี่ย
เอามาพริกยังนี่มาพริกทุ่งนามาพริกมาพริกอ่าชี้ฟ้า
พอได้แล้ว คนอยากจะวิ่งเล่นเด้อพ่อเด้อ
ดูบรรยากาศ
ถอยหลังไปทางนู้นลุกกูไปนี่
อ่า
อุ้ยดูไหม
อ่า
ทำให้มันกลัว เอาเลย
น่ะ
อันนี้อันนี้แม่ขวดนี่ให้ขวดเอาแม่ขวด
บ่าวเบียร์ตำส้มตำนะ
อันนี้คือโคกแรกนะโคกแรก
แรกๆครับ ขอดูหน่อย ขอดูบ้านหน่อยท่าน
อันนี้
บอสมาปิดยาม
น้ำตาล
มาปิดยามนะทางอาณาจักรสามสลึงเลย หนูนายกบ้าน บ้านตู้มาเลย
ล้างหรือยังล้างหรือยังบาเบีย
หึ
ล้างก่อน น้ำน้ำน้ำ
ไม่ไปล่างหรอมั้ง
พี่วิออสขอน้ำหน่อยสักขวดนะไอ้าย
น่าจะเอาใส่ใส่หลัง
เออ อ่า
อ่ะ
ล้างสุดๆตรงนี้เลยนะฮะ
ร้านสดๆเลยครับ
อ่า
ดูบะเบียร์ตำส้มตำนะครับผมนะ
มาครับมา
น่าสนุกครับ น่าสนุก
นี่
ทางนั้นก็เลี้ยงโกกิอยู่ ลูกก็ต้องเลี้ยงโกกิ อ่าโกกิโกกิพี่นัทก็หยอกโกโกกิ
หนู
อ่าหยอกใหญ่เลยโกกิ
ส้มส้มตำสูตรสูตรเบาเบียร์นะฮะ
ใส่ใส่อะไรนะวะ
เช้านี้นมกล่อง
ใส่ยังครับ
ใส่แหนม
หนึ่ง
ใส่แหนม
อืม
ต้มไข่หนึ่งสี่ฟอง
ป้า
ต้มไข่กับนมกล่องนะโกกินะ
ส้มตำใส่แหนมนะฮะ
อืมโอ้ใส่ได้
มะลินะ
แม่นบ่
ใส่ได้อยู่วะ
คุณมะลิ
หมูแม่นนะ มันบ่แม่นส้มตำเรามันใส่แหนมอันนั้นไว้กินกับครับ
เขามาดูบ้านไม่ใช่ดูส้มตำอ้าวนะฮะ
บ่
คุณบีพีนะใส่ถุงเยอะเยอะๆอ้าวอร่อย
เอ
นัว
บางบางคนทำไมเขาชอบบีบใส่มีดบาเบีย
หึ
มันคืออะไร
ห้องนี่
เออ
ห้องเพื่อนมัน
เออทำไม
ๆเดี๋ยวค่อยพาไปดูครับพาไปชมบ้านก่อนเดี๋ยวให้ช่างเขาประกอบบ้านก่อนนะ
เอาไว้ห่อง อ๋อ
มาครับพี่กดไลค์สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ดไลค์ครับ กดไลค์เร็วๆๆๆๆดัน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 
ตอนนี้กลิ่นมะนาวมาเต็มเลยครับ
กดไลค์สามพัน
หอมมะนาวมากตอนนี้
สองพันสี่ร้อยไลค์แล้วสองพันสี่ร้อยไลค์แล้วส้มตำ
โอ้ อ๋อบาเบียเขามีสูตรก็คือเขาจะผสมเครื่องไว้ก่อน
อยากกินน้ำเด้คุณโตเกียวกินน้ำกันเด้อครับส้มตำครับบาวเบียร์ครับผม
เนี่ย
แล้วจะเอาเผ็ดลง
พี่คะครกละเท่าไหร่คะ
อ่า
พวกละอะไร
โคกโคกละห้าบาท
พวงละห้าบาทนะครับ
คนละห้าบาทครับคนละห้าบาทครับผม
อ๋อ
บ่าว
นั่น
บ่าวเบียร์เขาขายขายไก่ทอดด้วยนะ
นั่น
เมื่อกี้นี่ขายขนมหมดแล้วครับขนม
ครับ
ครับ
ขายขนม
ขนมขายหมดแล้วนะครับป้า
บ้านพี่หนูนาสวยครับเจ็ดแสนหกแสนวิวร้อยล้านยิ้ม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 
เอา มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ตำมะฮวงเด้อครับเด้อพวงละห้าบาทครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
นะฮะฝา
คุณดิวคุณดิว
อ่าน
ครับ
ผ่านไหมผ่าน โอ้โห
อ
อร่อย
ร่อย
อ่าวีออสเพลินเลย ยอด sub
พอพอพี่
พุ่งเลยครับขอบคุณมากครับ
โคกแรกโคกแรก โคกแรกผ่านไป
คนตำ หล่อเบียร์สวยวีออสถ่ายคอให้ดูด้วยครับ
หาถาดมาใส่บ่เบียร์ หาถาดมาใส่แล้วก็ตำอีก
ผมเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับ
นี่มานี่บ้าง
ลองดูด้วยนะครับ
เออ
เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ
เอาใส่จานไว้เนาะตำไว้หลาย ๆจานนะครับ
วิ่งกด วิ่งราคาเท่าไหร่บ้านเจ็ดแสนเจ็ดแสนกว่านะครับ
อันนี้ห้าบาท
นี่
ครับ
ไม่เปิดเผย
พอดี FC มาพูดในคอมเมนต์
ไม่ไม่ต้องอ่านพี่ไม่ต้องอ่าน
อ๋อไม่อ่าน
ไม่ต้องอ่านไม่ต้องอ่าน
อ๋อ อยู่ที่ไหนครับบ้านหนูนานะครับผม เป็นตาแซบนะเป็นตาแซบ
เก็บเป็นสองป่ะ เก็บเป็นสองป่ะ
งาน
ใช่ค่ะหนูนายก
ไหนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวบาเบียแป๊บหนึ่ง
ตู้มาไว้
สามสองหนึ่ง
ไว้กกอก
โอเค
บ้านน้องรัก
พวกแรกผ่านไป
ฝากฝากไว้หน่อยได้ไหมครับ
หรือบ้านเบา
นุกกี้เอาไปวางลงนู่นเลยก็ได้
อ่าเด็กเสิร์ฟครับ
อ่ะเอาไปวางวางวางเลย
เสร็จแล้วครับต้มตำเราครับหนึ่งครกครับหนึ่งครก
อืม
เอาไปวางวางเลย
โอ้แซ่บดีไหมมันเลยบรรยากาศเนาะอยู่ป่าเนาะ
อืม
ใช่ครับหนูนาครับ
วันนี้มาเกี่ยวข้าวด้วยครับ
เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
อืม
มาเกี่ยวข้าวเด้อมาเกี่ยวข้าวเด้อวันนี้นะ
เกี่ยวเขาเด้ออยู่ที่ไหนบ้านอยู่ฮะหมูนาก็ห้วยหวดนะ ก่อนถึงเต่างอยเจ็ดกิโลยอดปังๆครับคอนเทนต์นี้พี่ยอดครับขอบคุณมากครับพี่ออสขยันทำคลิปสู้ๆเป็นกำลังใจอร่อยติดโฆษณาขอให้คุณครับ
อ่าจานที่สองครับ
สองพันไลค์แล้ว สวยๆมุมคนจริงเข้ามาไม่พูดเยอะอยู่นะใช่ครับ
ขอบคุณครับ ได้คนละห้าบาทครับ
ครับผม
ละห้าบาท
คุณสุรินทร์กิน
หลายร้อยคนนี่คือพี่คง
แซ่บๆเด้อจ้าเที่ยงนี้ครับกินส้มตำแซ่บๆครับผม
เดี๋ยวใส่อีกใส่อีกนะครับ
แล้วก็มี มีลาบ มีลาบ
มีลาบพ่อเยี่ยมไปมั้งห้องอีเทไปว่าอะไร
มี
เพื่อละ
เทเทไปก็ได้ได้อีกตัวหนึ่ง
น้ำตก
อืม
น้ำตกเดี๋ยวแมลงเดี๋ยวแมลงมันเยอะ แมลงวัน เดี๋ยวค่อยแกะพร้อมๆกันเลย
เดี๋ยวรอหิตามไลน์ไว้กันรอบนี้ตามรอบกันนะเลย
นี่ลาบลาบลาบนะลาบต้มนะฮะลาบต้ม ลาบต้ม
คันคันเขาตามไลน์ให้กินบ่แซ่บเด้ต้องตามแบบ
อืม
ทำลาย
พอดี
เอาพอดีแบบอันนั้น
มีโชว์ฝีมือนะครับหนึ่งครกไปแล้ว
โคกแรกผ่านไป
เฮ้ยสองตามนะครับเฮ้ยสองตามนะครับทุกคนครับ
ของตามมาครับ
ครกสองนี่ตำอะไรเนี่ย
โคกสองตามมานะฮะ
ตามเหมือนเดิม
ตามเหมือนเดิมตำ
ตำเหมือนเดิม
ตำปูปลาร้าเนาะ
เอาที่เครื่องเรามีพอเท่านั้นเครื่องเรามีแค่นั้นอุปลาเหมือนเดิมมีออสเสื้อลายสี
อืม
นี่จานยืมพี่เขามามันก็มีนะ
อ๋อพี่นัทครับพี่นัท
เอาไปโป๊กบ่
ตุ้มโกกีเถอะ
เอาไปใส่หยัง ใส่ลาบบ่นี่นี่นุก
ปลา
หิ้วไปเลย
ปลา
อืม
หิ้วไปเลย
หิ้วไปเลยหิ้วไปเลย
หิ้วไป เอาไปเฮ็ดพระเข้าท่า เอากล้องไล่สดไปเลย
อ้าวไม่เขาจะดูส้มตำไม่เป็นไร
อ๋อ
ให้มันให้ให้อะไรกินเมื่อเช้าเนี่ย กินอะไร นมแพะเหรอ กินนมแพะด้วยนะ
อ่ะ
อย่างอร่อยเลยนะ
นี่นะครับ มาดูฝีมือ
แพะอยู่นะเนี่ย
ครกที่สองนะครับครกที่สอง
หน้าเหมือนลิงพาพี่ไปวัดมาจ้าครับอ่าเตรียมกับข้าวแล้วครับเตรียมกับข้าวมาแล้วบอกบ่าวเบียร์ครับครกที่ห้าส่งกรุงเทพด่วน
อันนี้โค้ดละห้าบาทนะครับ
ครบแปด อ่า นี่นะฮะอ่ะครบแปดนาทีแล้วนะครับ อ่ะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ
ผมเบียร์ครบแล้วไง
เดเด FC บอกว่าครบที่ห้าส่งกรุงเทพด่วน
ครบครบแปดแล้วไง โอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแปดนาทีแล้วได้เจอกันคลิปหน้าครับ
ครบที่ห้าส่งกรุงเทพด่วน
บ๊ายบายสวัสดีครับ